แต่รถ ฟอร์ม
เออก็เอานี่แหละเอาอีกตองที่จะหมดแล้ว นี่เนี่ยเอาต้นนี้ดินี่
<laughs>
นายเนี่ยหรือเอาต้นนี้
แดงนี่สวยว่ะ
ทางนั้นเลยนะมัน
นี่ คั่วเป็นพวงเลย
นี่ต้นนี้ดีกว่านี่เนาะ
จะถ่ายรูดเลยเนี่ย <laughs> ไม่เลือกต้นแล้ว
นี่ ดู
โน่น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  โน่นพริกพวงโน่นพริกพวง
โหนี่
เอาให้พริกพวง
พริกพวงเห็นไหม เห็นไหมพริกพวงนะ
โอ้โหขนาดไม่ได้ซื้อแล้วเอาพันมาเอง
มากจัดเลย
โอ้โห อะไรจะขนาด
มีความ
มันหรูหราเลยนะเนี่ย
มันทุกต้นนะ
อันนี้ล้มเลย
ทุกต้นเลยครับเนี่ยทุกต้นเลย
มันหนักจนมันดกจนมันล้มเห็นไหม
เห็นรถย่องหัวเช้าฉีดนะก่อนไปถ่ายไร่
อืม
เห็นรถนะ ไม่ได้
ผมดูดอกแป๊บเดียวผมรู้นะผมประสบการณ์ผมใช้ ดูนู่นดอกเขายังไม่มีเลย
อืม
นี่ก็สูงกว่านี้อีก
นู่นเขาสูงเขาไม่ได้ใช้เอาไปดู
มันเพราะว่าผมฉีดมะเขือผมนี่ตอนที่กำลังออกดอกพอฉีดปุ๊บดอกบานเลย
เขาไม่ได้ใช้นะ เขา ว่ามันจะทองคนตาย
น่าเสียดายเนาะ
เนี่ย
นะ
เก็บขายสัก
เราไปถ่ายเขาไปดูงั้นน่ะเราไปดูคู่กัน
เก็บ3-4 ถุงเนี่ยได้ค่านี้ชุดหนึ่งแล้ว
โอ้ งั้นไม่ใช่ติดของเขา
ก็ดูต้นเดียวต้นมันเท่ากันแล้วต้นมันสูงเท่ากันแล้ว
เอาไปแล้ว
มันก็สูง
เนี่ยมันจะมีกิ่งมันหล่นฟุบมันดกอ่ะ
โอ้โหอันนี้ พวงจริงๆโอ้โห
พริกพวงกับพริกพวง
ออก
เป็นปั้น
ละเลย นี่โอ้โหนี่
พวงต้นเดียวนี่หว่า
ต้นเดียวครับคงปนมา
พันเอาไว้ดี
มันทำมันก็เป็นไรนะ
โอ้โหเนาะ
ไปเรื่องจนแล้วก็มาเสี่ยงหมอเลยอย่างเงี้ย
ไปเอามาแล้วครับ
เดี๋ยว เนี่ยมันเขียวจะไม่รู้ว่าใบหรือเม็ดมันใน
ครับ ดูดอกนี่
มันติดอยู่เลยนะ
ดอก มากเลย
ติดอยู่ สาเหตุที่มันดกไม่ใช่อะไรดอกไม่ร่วง
มันไม่ร่วง แค่
อืม
ดอกไม่ร่วง
น้ำไอ้ดูข้างล่างสินะ
ดอกไม่ร่วง
ขั้วเหนียว
ไอ้ดูข้างล่างสิ
นะผมสูตรเดียวกันเลย
ดอกมันน่ะมันจะไม่มีไอ้พนักติดมาเลย
มีแต่ไอ้กีบเลี้ยงกีบดอกมันร่วง
ขั้วเหนียวมะเขือผมนะถาม ขั้วเหนียว
แต่ยังไม่เห็นเป็นโรค